ตีขึ้นมาเหมือนกัน พยายามจะโหนพยายามจะกันอาวุธเอาไว้ครับไม่ตีก็แยกแข้งขวาเตะเจาะล่างครับนกแก้วเพชรทองว่ายังไงครับแข้งซ้ายสาดเข้าไป นี่ครับแทงซ้ายแหลมๆตีเข่าขวาคืนมานกแก้ว ตีแทงขวาครับแทงเข่าขวาครับแทงซ้ายคืน ล็อกแล้วเนี่ยครับตีขวาครับ
นี่ครับยกนี้เห็นได้ชัดเจนครับทางด้านเพชรทองครับอาศัยความใหญ่ความยาวพยายามจะเดินจับนายเตียบแต่ว่านกแก้วไม่สนใจครับมีหมัดคอยบวกคอยสวนครับดูครับจิ้มขวาโดนครับแข้ง บวกกันดูครับใครดีใครอยู่ครับ ขวางแล้วเด้งเข่าซ้ายครับจังหวะใกล้เชือกครับกรรมการบอกว่ามันไม่ชัดเจนครับมันสาดกันไม่เห็นออกมากลางเวทีครับ
เพชรทองนี่ก็ไม่สนแล้วครับเดินแล้วนะครับอาศัยความใหญ่นะครับทั้งหมัดโอ้โหนะว่าบวกด้วยนะครับมีหมัดมีศอกวงในก็จับตีได้ ดีเหมือนกันดูนะครับเบียดเข้าไปเอานกแก้วขยับเจาะยางอีกแล้วนะครับเจาะยางอีกแล้วแล้วก็ปล้ำในต้องปล้ำในแล้วนะครับโอ้โหวงในกลายเป็นนกแก้วนี่จับเสียเปรียบนะครับแต่ว่าหมุนตีได้ดีกว่าแล้วครับ
ขวางเอาไว้ครับ แยกมาแยกมา ห่างๆเชือกหน่อยครับเอาเดิน พยายามเสียบเข้าไปก่อนเลยครับเอาเจอหมัดคืนมา หมัดของนกแก้วนะครับ เพชรทองว่ายังไงครับ จะทำแต่นกแก้วขยับหนีครับเตะเจาะล่างมาแทงซ้ายโอ้หมัดขวาตรงๆครับบัง
โอ้ นี่ครับโอ้โหโดนไปทีหน้าหงายครับนี่ครับพยายามจะเดินเบียดเข้าไปครับ บังหมัดลูกสวนนี่ผู้จัดการบอสใหญ่ของลูกสวนบอกว่าไม่ต้องถอยแล้วครับต่อสายตรงมาหาฟาอีทครับว่าให้ต่อยหมัดเยอะๆแบบนี้ครับ
โอ้โหจิ้มลำตัวเข้าไปเพราะลำตัวเอามีหมัดมีศอกบวกเหมือนกันเลยครับเพชรทองจะโมโหนะครับไม่ยอมง่ายๆครับเอาแลกกันแบบนี้ยังดูไม่ออกจริงๆนะครับใครยุบใครย่นนิดเดียวนี่ถือว่าถึงแพ้ได้เลยแหละครับ
ลุยต่อครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเยอะ เจอแข้งซ้ายมา จะยังครับยังครับยังก่อนครับมาเตะขวาไปหมัดขวาครับเตะขวาต่อยขวา ครึ่งแข้งครึ่งเข่าขึ้นมาครับ
คนละอย่างคนละแบบครับอีกคนนึงต่อยหนักต่อยแรงครับอีกคนนึงแข้งยาวๆมันเห็นและชัดเจนครับแต่ว่าหมัดของทางด้านนกแก้วอย่าโดนแล้วกันครับดูครับหมัดขวาอัดเข้าไปจิ้มเข้าไปตรงๆครับเตะขาเจาะยางเติมเข้าไปอีกทีครับเสียบซ้ายครับเพชรทองนกแก้วไม่ถอยให้แล้วครับยกนี้ครับเกี่ยวได้เสียบเสียบครับขวางแล้วเสียบโอ้โหมาเป็นชุดเหมือนกันครับทางด้านเพชรทองครับ
โอ้โหเพชรทองนี่พอของได้นี่ก็ตีไม่ยั้ง
โอ้แกเสียบแต่ที่แบบไม่เลี้ยงไข่เลยครับไม่ต้องจับครับเสียบไปเลยเอาเจอหมัดมาเสียบเข้าไปหมัดจับเข่าหมัดจับเข่าอ้าวมาที่มาเป็นชุดครับจังหวะเข้าเบรกของเพชรทอง
นี่ครับอย่าเดินเพลินอย่าเสียเพลินครับเพราะว่าพลังกำปั้นของนกแก้วครับยังหนักแรงแล้วก็อันตรายทุกวินาทีครับดูครับขวายาวๆจิ้มเข้าไปตรงๆครับโอ้โหหมดยกที่3ครับเดี๋ยวพักให้น้ำแก้เกมแล้วมาสู้ที่4ครับ นี่ครับทางด้านเพชรทองครับ ตั้งรับจังหวะ2ครับมีศอกคอยบวกครับแข้งซ้ายเติมเข้าไปนกแก้วไม่สนครับเตียสั้นกว่าก็จริงครับแต่ว่าหัวจิตหัวใจนี่สู้ดีเหลือเกินครับดูพยายามจะล็อกพยายามจะขวางครับเสียบขวาได้มาหนึ่งทีครับกรรมการบอกว่าติดมุมกลางมันไม่ชัดเจนลากมากลางเวทีสู้กันครับ
เดี๋ยวว่าเพชรทองนี่พอเวลาจับได้นี่ก็เข้าเบรกแทงไม่เลี้ยงเหมือนกันนะครับแทงเข้าไปแต่ละดอกก็เจ็บๆทั้งนั้นแต่ว่านกแก้วนั้นโอ้โหหัวใจถือว่าสอบผ่านนะครับเล็กกว่าก็จริงแต่สู้ในด้วยโอ้ยกนี้ออกมาดูจับบนแล้วก็เด้งตีสู้นะครับไล่แขนสู้ไม่มีใครยอมใครแล้วละครับดูนะครับทีมงานก็ยังบอกให้เดินไปตลอดนะครับให้ชนเข้าไปโอ้โหแต่ว่าอาวุธยาวๆนี่นะครับทั้งแข้งทั้งเข่าแทงเข้าไปสาดแข้งเข้าไปของเพชรทองนี่สร้างปัญหากับนกแก้วพอสมควรแล้วครับ
ไม่เปิดโอกาสเลยครับ หรือว่านกแก้วไม่ออกเองครับหมัดจะออกน่ากลัวนะครับนกแก้วครับอยู่ที่จะต่อยไม่ต่อยเอาต่อยซะเลยครับสับคืน อีกคนหนึ่งหมัดอีกคนหนึ่งเข่าครับบางยาครับ
อุ้ย นี่ครับดูครับพยายามจะสู้ทุกโอ้ยศอกซ้ายงัดของนกแก้วครับหน้าหงายครับทางด้านเพชรทองแต่ว่ายังยืนอยู่ได้เสียบซ้ายดักครับขยับขวาลำตัวเสียบซ้ายมาป้ายหน้าขวางหน้าไปครับทางด้านเพชรทอง กรรมการเบรกเกมแม่แยกลากมาสู้กันกลางเวทีอีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็เดินต่อครับนกแก้วไม่ถอยแล้วครับยกนี้ดันดันแล้วจิ้มหมัดขวาครับ เตะขวาอาจอีกทีครับบางลี
นี่แหละครับ จะพลิกเกมได้ก็ต้องมีหมัดขวาต่อยขวานี่แหละครับแล้วก็เตะขวาเบียดเข้าไปไปปล่อยให้เพชรทองเบียดเข้ามามีลูกขวางได้นี่โอ้โหเหนื่อยครับเพราะว่ายาวแล้วก็แทงเจ็บเหลือเกินดูนะครับต้องล็อกเอาไว้เลยนะครับสถานการณ์แฟนมวยนี่ก็ยังได้ลุ้นกันอยู่นะครับนกแก้วยังรอเชียร์กันอยู่หมัดขวานี่ทิ่มเข้าไปตรงๆหลายครั้งแล้วนะครับโอ้โหแต่ว่าเพชรทองก็ยังทนไหวนะครับแล้วก็เดินเสียบนะครับอาศัยความใหญ่
อ่ะลุ้นกันครับลุ้นหมัดของนกแก้วแล้วก็เข่าของเพชรทองนี่แหละครับ แต่ตอนนี้สู้ในก่อนครับ
โอ
แทง้ซ้ายยัดเข้าไป
ย
แยกมาแยกมาโอ้บรรยากาศที่เวทีคึกคักเหลือเกิน
นี่ครับช่วงปลายยกครับทางด้านนกแก้วครับวงในจับได้เปรียบด้วยครับแล้วก็ตีได้ดีด้วยครับดูครับโหแล้วเสียบ ขวางครับเพชรทองเสียบซ้ายครับนกแก้วโหนมาดึงลากมาฟันศอกครับต่อยหมัดเสียบเอาสู้กันครับดูครับใครจะหัวใจเหล็กกว่ากันครับ
เอาละครับแล้วจะหันลีหันขวางไม่เหมือนกันนะครับเพชรทองเพราะโดนเบียดหนักๆยังกัดฟันออกแข้งแทงเข่าสู้อยู่ตลอดไม่ยอมง่ายๆนะครับแลกกันแบบนี้นะครับโอ้โหใหม่ๆจริงๆแต่ว่าใหม่คุณภาพนะครับไม่มีใครยอมใครนะครับโค้งสุดท้ายของยกที่4เกมการยกนี้อะไรก็ยังเกิดขึ้นได้เลยนะครับมวยคู่นี้เบียดเข้าไปนี่แหละครับขวาที่มันเข้าไปตรงๆเอาโอ้โหเพชรทองก็แทงโต้เหมือนกันโอ้โห เราใจจริงๆเลยครับมวยคู่นี้พักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกสุดท้ายครับ
ความหมายของทั้งแดงและก็น้ำเงินครับบางดี
เอาละครับเบียดเข้าไปเหมือนเดิมนะครับนกแก้ววงในจับได้ตีหักทิ้งไปแล้วครับโอ้โห เพชรทองต้องเดินเบียดต้องชนแล้วนะครับอาศัยความใหญ่แทงเข้าไป ดูจังหวะการจับเป็นนกแก้วนี่ที่จะจับได้ดีและจะแข็งแรงกว่าด้วยแล้วนะครับมาถึงตอนนี้
พยายามบิดเหลี่ยมมากระตุกมา อ้าวเจอหมัดจับแทงเข่าซ้ายคืนแล้วกดหัวไว้เลยครับ
นี่ครับ
อ้าวตีเข่าตีเข่าซ้ายตีเข่าขวาครับเพชรทอง
นี่ครับทีมงานพี่เลี้ยงของมุมน้ำเงินของนกแก้วนี่กระโดดตัวลอยครับอยู่หลังมุมน้ำเงินครับเดินต่อครับนกแก้วเบียดเข้าไปขยับ เสียบขวาครับเสียบซ้ายคืนครับมีหมัดครับนกแก้วขวางตีได้ไหมครับจังหวะนี้ครับบิดกันไปบิดกันมากรรมการบอกแยกดีกว่าครับ
โอ้โหเกมแรกกันสนุกเหลือเกินนะครับนกแก้วเองก็หยุดไม่ได้นะครับถ้าหยุดนิดเดียวนี่ก็เป็นเรื่องได้เหมือนกันดูว่าเพชรทองเริ่มจะใช้จังหวะนะครับไม่ปะทะด้วยนะครับเรี่ยวแรงจะลดน้อยลงไปก็จริงอาศัยจังหวะแล้วนกแก้วไม่สนนะครับโอ้โห
อ้าวลุย
เอาเบียดเข้าไป
อ้าวลุยต่อครับนกแก้วครับไล่จิกอย่างเดียวตอนนี้ เดินเข้าไปเจอหมัดซ้ายหน้ากระแทกเอาไว้ครับเตะซ้ายหมัดขวาคืนไปหมัดขวาอีกทีหนึ่งเอาโดนนั่นน่ะ
โอ้ นี่ครับได้ลุ้นแล้วครับหมัดขวาของนกแก้วก็อย่างที่ผมบอกครับอันตรายทุกวินาทีครับพร้อมที่จะปิดบัญชีคู่ต่อสู้ได้ทุกเมื่อครับแต่ว่ายังเดินต่อครับเบียดเข้าไปขยับหมัดขวาจิ้มไปหน้าหงายครับเดินเอาทำท่าไม่ดีครับทางด้านเพชรทองเกาะเชือกครับแม่จับในตีได้ไหมจังหวะนี้ครับแม่ซอยกันคนละทีสองทีมันไม่ชัดเจนครับ
เอาละครับสถานการณ์มาถึงตอนนี้นี่ยังดูไม่ออกจริงๆแต่ที่แน่ๆต่างฝ่ายต่างมั่นใจแล้วนะครับกองเชียร์ของทั้งสองฝั่งนะครับ
บน
โอ้โหฝ่ายแดงก็บอกว่าพอแล้วน้ำเงินก็บอกว่าพอแล้วนะครับคู่ขี้สูสีแล้วครับ ดูอยู่ที่กรรมการด้านล่างทั้ง3ท่านแล้วครับ
นี่ชกกันแบบนี้ครับหนักใจแทนกรรมการ3ท่านด้านล่างครับ ทางด้านเพชรทองก็มองว่ายกที่ผ่านมาครับแข้งยาวๆเข่าแหลมๆครับก็ตุนคะแนนไว้เยอะขณะที่นกแก้วครับก็มองว่าหมัดของเขานี่นะครับที่จะเข้าตากรรมการทำให้เขาชนะได้ในไฟต์นี้ครับก็ต้องวัดกันแหละครับว่าต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งครับคิดผิดนะครับบางที
ก็ดูกันนะครับว่าตอนนี้มั่นใจด้วยกันทั้งคู่แล้วไม่ใช่นักมวยอย่างเดียวนะครับทีมงานก็มั่นใจด้วยเวลาเหลืออยู่ไม่ถึงครึ่งนาทีแล้วละครับ กรรมการธีรวุฒิก็พยายามจะสับมือให้ทั้งคู่นั้นเอากันอีกหน่อยแล้วครับ
โอ้ของดีเลยครับ เปิดหัวคู่แรกมาช่วง2ครับ พูดไม่ออกบอกไม่ถูกเลยแหละครับแบบนี้ครับ ไม่ถึง10วินาทีนะครับ ขอบคุณครับพี่เฮงๆรวยๆนะพี่นะ
ดูนะครับโค้งสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับอยู่ที่กรรมการด้านล่างทั้ง3ท่านนะครับครบ5ยกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับ กรรมการ ธีรวุฒิศรีละครนะครับก็เดินเก็บใบคะแนนแรกนะครับ ใบคะแนนที่2ใบคะแนนสุดท้ายหันไปทางไหนนะครับ โอ้โหเป็นนกแก้วนะครับฝ่ายน้ำเงินนะครับนักชกจากสปป.ลาวเป็นฝ่ายเฉือนเอาชนะคะแนนไปอย่างสนุก